อันนี้ตกลงจะอภิปรายนโยบายรัฐบาลหรือจะอภิปรายสว ท่านอภิปรายสวเดี๋ยวเจอข้างนอก ท่านประธานที่เคารพถอนตรงไหน ประเทืองอ่ะ
ค่ะสวประเทือง
ท่านสวประเทือง
เอ้ย
เอาไปเกินสักนิดหนึ่งจะได้ส่ง
นี่มันประเทืองนี่หว่า
ใช่ไหม
ยี่สิบช่องไว้สำหรับช่วงบ่ายมาตั้งแต่ช่วงเช้า โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละเลขเนี่ยจะผ่านเข้าไปตอนบ่ายหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยมันแปลก ทีนี้พอจับฉลากเสร็จตอนบ่ายท่านประธาน ก็เอาไอ้โพยอันเนี้ยยี่สิบช่องเนี่ยมาแปลงเป็นโพยในสาย
ท่านประธานครับ
โพยยี่สิบช่องเนี่ยท่านประธาน
ท่านประธานครับ
มีหลายฉบับนะ
ท่านประธานที่เคารพประเทืองมนตรี
ประเทือง
สมาชิกวุฒิสภา ผมอยากถามคนที่อภิปรายจะอภิปรายสวใช่ไหมหรือจะอภิปรายนโยบายรัฐบาลตอบมา
อ่า ต่อมา
เดี๋ยวได้เจอกัน
เดี๋ยวได้เจอกัน
ครับเรื่องภาพคุณชุติพงศ์ครับต้องถามว่าท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ประท้วงด้วยข้อบังคับไหนครับแล้วคำที่พูดตะกี้ผมว่าควรถอนนะครับ
โอ้
คุณประกรณ์วุฒิครับผมประท้วงท่านสวผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ผมไม่ไม่อยากเห็นพฤติกรรมแบบนี้
ครับ ท่านนะครับ
ในรัฐสภานะครับผมขอให้ท่านประธานขอให้ท่านถอนเลยครับ
ท่านสว ครับได้ได้ได้ คุณประกรณ์วุฒิเขาขอให้ถอนที่เราบอกเดี๋ยวเจอกันอันนี้เป็นการประชดประชันเป็นการท้าทายท่านถอนเลยครับคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ท่านประธานครับถอนเรื่องอะไรฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับต่อไปคุณวายโยครับผมว่า
เอาท่านนายกถอนเรื่องอะไร
ประเด็น ขอขอถอนแล้วใช่ไหมฮะ
เหี้ยนักเลงชิบหาย
ถอนคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ระเบียบวาระรู้ว่าทั้งนั้นแหละแต่ผมค่ายขอเรียนถามว่า วันนี้อภิปรายนโยบายรัฐบาล หรืออภิปรายสวนั่นคือละเอียดอ่อนแล้วอภิปรายนโยบายใช่บางข้อท่านพูดถูกแต่มันนี่มันเล่นลึก
ครับ
เจตนาคืออะไรท่านก็รู้ทั้งนั้น
โอ้ สวท่านไม่ชอบลึก
ก็อยากให้
เขาไม่เขาไม่เขาจะไม่ถอนพฤติกรรมข่มขู่เพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเขาถอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
ยัง
ยังเหรอ
วันนอมั่วแล้ว
ไม่ต้องถอนก็ได้นะครับ
ต้องต้องถอนครับถ้าถ้าไม่ถอนผมไม่อนุญาตให้คุณนั่งนั่งอยู่ในห้องประชุม
ให้ให้ประชาชนรู้ไปเลย
ท่านให้ผมให้ผมถอนเรื่องอะไรครับ
คำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ตีหมื่น
ครับได้ครับถอนครับ
ขอบคุณมากก็
ทำไมท่านสวถึงได้อหังการหรือว่ากลางอย่างนี้ มันต้องมีความมั่นใจหรือว่ามีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คนอย่างนี้ คนแบบนี้เขารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เพื่อนๆคิดว่าไง คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า